เข้ากันสวัสดีพุ่งไว้เมืองเก่านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวแปลวพ่วงครับ สอบไปแก้ใหม่ครับ ครับก็ตัดไปตอนฮอดคุณเลยนะครับ ครับก็สิประมาณนี้ครับใกล้ฮอดแล้วครับ ตั้งเก่าแล้วครับหมองเก่าเลย จากคลิปที่แล้วครับที่ผมมาเอา งัวครับงัว
เกลียดด้วยผมทำอย่างนั้น
เกียรติเช่นอย่างครับ เกียรติเช่นอย่าง
เบรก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 ไอ้น้องเบรกเบรก
ปลดไฟกันครับ ลงมาเมีย เบิ่งมันครับโอ้ยแต่ละบัก ย่างไปปลดดีแล้วบัน พาปลดอยู่นี่ไอ้ พาปลดอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียน้ำ
พาปลดอยู่
เสียคนน่ะ
นี่ ให้สัญญาณกันเด้ออย่ากวนกันเด้อไฟสิช็อต
โอ้ย
ก็สิประมาณนี้ครับ ปลดแล้ววะ มาปลดวะปลดมาไป ปลดสีใดปลดสีใด ปลดออกจากทาง ไปไปย่างไปทานให้คุณเลย ปิดไปปิดไป หัวอะไรวะครับหัว ส้นรถวะนี่ส้นรถวะนี่ ส้นไปได้บ่ เอาอีแตกเข้าอยู่แน่ล่ะ จะสิ่งประมาณนี้ครับ ดึงสาราออกดูบอล บ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้อง สิประมาณนี้ครับ ตีนทีออกดูตีนถีบไม่ออกดู ดึงไม่ออกดูบอล เออ
มานี่
ถือกล้องด้วยถือกล้องด้วยยืนอยู่ซื่อน่ะถือกล้องด้วย
เตรียมทีมนะ
ถือดีๆแล้วมือนิ่งๆนะ
เอามา อีกเอาแล้ว อีกอีก
ทีมากทีมากทีมาแม่ ทีมาอีก
ค่อยๆค่อยๆดู
ไอ้
เอาถอยมา พอ พอ ไป
มามากล้องเนี่ย โอ้ยโอ้เสียบ่ได้คลิปมาที่นี่เสียบ่บัดนี้
ไปเลยลูกพี่
อืม
แล้วแม่ชุบเป็นแต่อัน
มีแต่คนกวนไว้เนาะประเทศไทย
อ่า
เพื่อลูกบอก
นะครับ เอาถ้วยลงด้วย ลงคือเก่าครับบ่มีการตัดต่อครับคลิปผม หาเสียบไฟให้น้องด้วย
บ่เป็น
เสียบไปเสียบ
บ่เป็น
เสียบซื่อๆน่ะ
บ่เป็น
ไปไปเร็วๆ นี่สิล่ะนี่ยามมางูใส่บ่ได้ ต่อไฟกันครับ
กูเปล่าด้วยกูเก็บกูถอดสายใต้ดินออกความเด้
ถอดออกแค่หยังบ่มีประโยชน์หยังเนี่ย ถอดแต่สีดำๆบอกหยังว่าซั่นแล้วสอนบ่จื่อ
พี่อะไรสอน
บอกว่าถอดแต่ดำๆบอกว่าซั่น
ฮะ ก็กูพอบ่เป็นเลย
สาครับ
พี่คืองามใช่ปะ
เฮ้ยอย่าเฝ้านะไอ้น้องพี่เสียบมันนะ
เบิ่ง
คีบใส่ไม่ได้
ฟังเสียงพร้อม
ไอ้เหี้ยคีบใส่ไม่ได้
แล้วมันก็ล่องจับลวดมัน
มึงจับคนเดียวไอ้สัตว์
เว้าดีๆเว้าดีๆ
เรียบร้อยไป
จับมึงรวบบอม
จับดูบอด
เป็นน้ำหยังวะ เสียบไหมดู บวกไปลบลบไปบวกว่ะ เสียบไปเอาสีแดงไปเปลี่ยนทางไหม เออ จับลองดู
อืม
ลองดู แตดนี่เดียวเลยลูกจับลองดู ลองดูบอล
อืม มันผิดแล้วครับน้อง
เอาออกดูเอาออกดูเสียบอกฟัง เอาออกอยู่เอาออกอีกฟัง ครับต่อไฟก่อนครับ เรียบร้อยครับ ที่แล้วครับ ชีวิตเด็กบ้านนอกครับบ่มีหยังมากมาย บ่มีกล่องงามๆถ่ายคือหยังเพิ่นแหล้ว
กล้องตัวละหมื่นสี่เฮีย
ขึ้นอีแต๊กตัวขึ้นหยังรถไปขึ้นอีแต๊กไป
บอก
ขึ้นสิครับเนี่ย ไปไปขึ้นอีแต๊กไป
บอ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 คือ ยื่นมองนี่แหละ
บ่บ่ไปขึ้นอีแต๊กไป
ไป
ไปต่อครับ ปาดฟาดไปสิบนาทีแล้วครับ ยังบ่เฮ็ดหยังอยู่ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ